สวัสดีครับ และนี่คือ Happy Nucha Channel นะครับ วันนี้ก็มาพบกับการรีวิวผลิตภัณฑ์ครั้งสำคัญเลย ซึ่งเป็น ผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่แบบว่าชำระล้างสิ่งสกปรกหรือว่าคราบเหงื่อใครอะไรเงี้ยได้ผลดีมากๆ ซึ่งออกแบบมาสำหรับคนที่แบบว่า ต้องแบบว่าเหงื่อออกเยอะๆ หรือว่าไปฟิตเนสมา หรือว่าคนที่ใช้แรงงานเยอะๆอย่างเงี้ยก็น่าจะเหมาะมากๆ เพราะว่าเจ้าของผลิตภัณฑ์ก็คือพี่เต้ย เป็นคนที่เล่นยิมเป็นประจำ แล้วก็เล็งเห็นถึงปัญหาสำคัญเนี้ยที่จะช่วยลดในการอุดตันของรูขุมขน แล้วก็ทำให้หน้ากระจ่างใส สามารถ อะไรลดริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นจากการล้างหน้าได้ด้วยในขั้นตอนเดียว นุชาเนี่ยได้ทดลองใช้แล้วอ่ะก็โอเคมากๆเลยกลิ่นหอมล้างสะอาดแล้วก็ผิวไม่แห้งตึงมากเกินไป ก็เป็นตัวนี้นั่นเอง ก็ <laughs> ก่อน grand opening เลยเนาะ คือชื่อยี่ห้อโฟมล้างหน้านะจะอันนี้เป็นตัวโฟมชื่อ Banano Skin ก็จะเป็น Perfect Foam Cleanser ก็รายละเอียดโดยคร่าวๆนะครับ เป็น ช่วยลดเลือนริ้วรอยต่อต้านการเกิดสิว แล้วทำให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใส ส่วนประกอบสำคัญคือสารสกัดจากกุหลาบที่มันจะช่วยทำให้ต่อต้านริ้วรอยอัลฟาอาร์บูติน ซึ่งเป็นสารที่มี whitening ที่สูงที่จะทำให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใสมากกว่าสารอื่นๆถึงหลายหลายเท่าอ่ะ แล้วก็ตัวต่อไปก็คือสารสกัดจากชะเอม ซึ่งมีผลการวิจัยแล้วพบว่าชะเอมช่วยลดการอักเสบของผิว แล้วก็ทำให้ผิวกระจ่างใส จากผลวิจัยพบว่าสามารถทำให้ผิวกระจ่างใสใน สี่ สัปดาห์ ซึ่งต้องใช้ระยะเวลาในการ อะไรใช้ต่อเนื่องขึ้นไปนะครับ ตัวต่อไปคือสารสกัดจากรุ่นหม่อน ก็จะเป็นตัวที่แบบว่าต่อต้านอนุมูลอิสระเหมือนกัน แล้วก็มีส่วนทำให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใส แล้วก็ช่วยแบบเขาเรียกว่าฟื้นฟูผิวของเราเนี่ยให้กระจ่างใส แล้วก็ลดการอักเสบได้ด้วย ก็ดีมากๆเลย แล้วก็ตัวที่เป็นแบบว่า ไฮไลท์เลยก็คือจะเป็นตัวสารสกัดจากมะขามป้อมที่หลายๆโฟมล้างหน้าเนี่ยหลายๆผลิตภัณฑ์เนี่ยเขาไม่ได้ใส่ลงมา ก็ สารสกัดจากมะขามป้อมเนี่ยก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใส แล้วก็มีวิตามินซีค่อนข้างที่จะสูงมากๆ ก็ถ้าสมมติว่าเราใช้ไประยะเวลาหนึ่งเนี่ย จะพบว่าผิวของเราเนี่ยดูกระจ่างใสขึ้น นอกจากล้างหน้าเนี่ยต้องล้างคอด้วยนะ เพราะไม่งั้นหน้าขาวคอดำทุกคนจะดูตลก ตัวต่อไปก็คือตัวกาวเครือขาว ซึ่งกาวเครือขาวเนี่ยจะเป็นสมุนไพรที่ดังมากๆเลย หลายๆคนอาจจะไม่ ถ้าสมมติว่าใครไม่เคยรู้นุชาก็จะอธิบายให้ฟังเลยเนาะ กาวเครือขาวจะเป็นแบบว่าพืชที่มี ช่วยทำให้ฮอร์โมนเพศหญิง หรือว่าฮอร์โมนแห่งความอ่อนเยาว์เนี่ยทำงานได้ดีแต่ไม่ไม่ได้หมายความว่าผู้ชายจะใช้ไม่ได้นะ เพราะว่าโฟมล้างหน้าเนี้ยตัวนุชาเองเป็นผู้ชายใช่ไหมผิวเป็นผู้ชาย แล้วก็คนที่แบบเล่นฟิตเนสหรือว่าออกกำลังกายหนักๆ หรือว่าเสียเหงื่อแล้วก็เหงื่อติดใบหน้าติดร่างกายหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยใช้ตัวนี้แล้วได้เหมือนกัน ตัวสารสกัดจากกาวเครือขาวเนี่ยมันจะช่วยทำให้ อะไรผิวของเราเนี่ยกระชับเต่งตึงได้ แต่ต้องใช้ระยะเวลาในระดับหนึ่งด้วยนะครับ ตัวต่อไปก็คือวิตามิน บี สาม ซึ่งเป็นสาร antioxidant ที่จะช่วยทำให้เม็ดสีเมลานินใต้ผิวของเราเนี่ยดู จางลงแล้วก็ผิวหน้าของเราเนี่ยกระจ่างใสมากขึ้น ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลที่สารสกัดที่นุชาได้วิเคราะห์และแยกแยะถึงคุณสมบัติที่เขาผสมในนี้ อัตราส่วนก็จะตามลำดับที่นุชาพูดเลย ก็จะมีสารสกัดจากอะไรนะ ที่มาไปเมื่อกี้อะไร จากดอกกุหลาบ แล้วก็อัลฟาอาร์บูติน แล้วก็อะไรอีกลูกมอน แล้วก็เดี๋ยวขอดูโพย เพราะว่านุชาจด list ไว้ว่ามันมีส่วนผสมอะไรบ้าง เพราะว่า จะจำไม่ได้ ก็สารสกัดจากลูกมอน มะขามป้อม กาเครือขาว แล้วก็วิตามิน บี สาม ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยจะอยู่ในโฟมล้างหน้าหลอดนี้หลอดเดียว ก็ความจริงอยากจะ test ล้างหน้าให้ดูนะ แต่ไม่ค่อยสะดวกเพราะว่าห้องน้ำเนี่ยมันตั้งกล้องไม่ได้ แล้วก็ กล้องมือถือของนุชาเนี่ยมัน ต้องหนีบโต๊ะไว้อะไรเงี้ย ก็ไม่สะดวกเดี๋ยวมีโอกาสครั้งหน้า ถ้ามีโอกาสจริงๆ เดี๋ยวจะมาล้างให้ดูว่าเฮ้ยมันมีประสิทธิภาพในการล้างหรือว่าทำความสะอาดได้ดีมากๆเลยนะ ก็ ดูให้ดูกันอีกครั้งชัดๆ จะเป็นแบบนี้ Banano Skin ราคาก็ลองสอบถามในไว้ในเพจ หรือว่าไปสั่งซื้อในเพจเลยละกัน นุชาจะให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะ ก็นุชาไม่ได้ขายหรือว่าจำหน่ายแต่เป็นเพียงคนที่ใช้แล้วรีวิวให้ ว่ามันเป็นทางเลือกหนึ่งที่เป็นโฟมล้างหน้าที่ดีมากๆสำหรับคนที่แบบว่าออกกำลังกายหรือว่ามีเหงื่อเยอะหรือว่าต้องการให้หน้ากระจ่างใส แล้วก็ลดสิวได้ในระดับหนึ่งเพราะว่ามันไม่ไม่มีสารทำให้เกิดสิวด้วย ก็ฝากผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ให้ทุกคนได้ลองใช้กันดู วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ